นี้เสร็จ เขาก็พอดี 11 โมงได้กินข้าวนะครับกินข้าวแล้วก็ได้แยกย้ายนะครับ ขอบคุณครับ ความสุขมวลรวมนะครับ วัดโดยคนในหมู่บ้านของเราเองนั่งมีคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 25 คนรวมท่านประหลัดให้ท่านประหลัดยกน้ำเป็น26นะครับ30ก็ไม่ยังเดี๋ยวผมจะเฉลี่ยไม่ได้30ครับ เดี๋ยวผมจะเฉลี่ยไม่ได้30นะครับ หนึ่งหมายถึงอะไรครับ หนึ่งหมายถึงแย่มากนะครับหนึ่งหมายถึง เอาตามความรู้สึกของเรานะครับ มากนะครับ ห้ามลอกกันเด้อห้ามลอกกันเด้อ เข้าใจบ่ห้ามลอกกัน เดี๋ยวจะถามทีละข้อนะครับคราวนี้จะให้ยกมือนะครับในแต่ละข้อจะถามว่าข้อนี้มีความรู้สึกว่า ความรู้สึกยังไงนะครับถ้าหนึ่งคือแย่มากสองคือแย่สามคือพอดีกลางๆนะครับกลางๆ สี่คือดีห้าคือดีมากนะครับห้าคือดีมากนะครับ เช่นนะครับมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ6ด้านนะครับในแต่ละด้านก็จะมีตัวชี้วัด แตกต่างกันเช่นนะครับด้านที่หนึ่งนะครับด้านที่หนึ่งมีอยู่ทั้งหมด3ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งอันนี้ทดสอบปะทดสอบหรือเอาเลย ข้อที่หนึ่งถามว่าบุคคลมีความรู้ในการสร้างและรักษาสุขภาพ ให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วย ในอยู่ในระดับไหนนะครับเอายังไงมีความรู้นะครับในการรักษาสุขภาพเจ้าของนี่มากน้อยแค่ไหนถามเรื่องตัวเองนะครับด้านที่หนึ่งถามเรื่องตัวเองทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นคิดว่าตัวเองมีความรู้ที่เกี่ยวข้อง รักษาสุขภาพเจ้าของได้ดีปานไหนเห็นบอกครับ ถ้าผมถามถ้าใครว่าแย่มากก็ยกขึ้นผู้ใดว่าแย่ก็ยกขึ้นหรือผู้ใดว่าปานกลางก็ยกขึ้นหรือผู้ใดว่าดีก็ยกขึ้นนะครับใครคิดว่าตัวเองรักดูแลและรักษาสุขภาพอยู่ในระดับแย่มากยกมือขึ้นมีบอ ผู้ใดคิดว่าอยู่ในระดับแย่ยกมือขึ้น ใครคิดว่าในระดับปานกลางยกมือขึ้นปานกลางปานกลางมีคน ดูแลสุขภาพตัวเองระดับปานกลางเอา ยกข้าวไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 9คนใครคิดว่าระดับดี ใครคิดว่าดี ใครคิดว่าดูแลสุขภาพตัวเองในระดับดีมากยกมือขึ้นดีมากดีมาก ดีมากมีบอ ดีมากไม่มีนะครับ
รักษาจังไดก็ยังบ่ดีขึ้น รักษาไป รักษากันอยู่เนี่ยมันก็บ่ดี ถ้าว่ามันก็เท่ากับบ่ดีแล้วมันบ่เศร้า มันบ่ดีมากนะ
ซอยกัน เอาจังสี่หา
มันรักษาอยู่แล้วมันบ่
ด้านที่สองครับด้านที่สองถามว่าบุคคลมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับมีถามว่าสุขภาพจิตของแต่ละคนเป็นยังไงบางท่านถามว่าสุขภาพร่างกายนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายต่อไปนี้ถามว่าสุขภาพจิตตัวเองเป็นอย่างไรนะครับใครคิดว่าสุขภาพจิตของตัวเองในระดับแย่มาก มีบอ ใครคิดว่าสุขภาพจิตเจ้าของอยู่ในระดับแย่ยกมือขึ้น ใครคิดว่าสุขภาพจิตเจ้าของในระดับปานกลางมีบอ เอาปานกลางใครคิดว่าสุขภาพจิตตัวเองในระดับดียกมือขึ้นระดับดียกมือขึ้นสูงระดับดี1 2 3 4 5 6 7 8 9
มาแล้วมันก็เศร้าหมองเลย บ่ดีเลยนะ มันก็บ่ดี
โอเคต่อมาครับ อันนี้ผมไม่ได้ถามผมไม่ได้อันนั้นเนี่ยทุกคนตอบกันเองนะครับเพราะว่าเป็นความรู้สึกของแต่ละคนความสุขของคนในหมู่บ้านต้องวัดโดยคนในหมู่บ้านเองผมเป็นผมว่าเป็นคนวัดผมแค่เป็นคนมาถามคือเราก็แสดงความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับเพราะเป็นว่ามูยกบีดึงมูลง ว่ามูยกอะไรก็ยกน้ำมูเนี่ย ต่อมาครับข้อที่3ถามว่าเจ้าของไข้แน่บอ เป็นคนไข้แน่บอ บุคคลมีทักษะในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่านะครับสร้างประโยชน์ให้กับครัวเรือนสร้างประโยชน์ให้กับหมู่บ้านสร้างประโยชน์ให้กับสังคมถามว่าเจ้าของเป็นคนไข้แน่บอขอดี ใครคิดว่าเจ้าของแย่มากว่าเป็นประโยชน์เลย ใครคิดว่าเจ้าของแย่ยกมือขึ้น ใครคิดว่าเจ้าของปานกลาง ใครคิดว่าเจ้าของดียกมือขึ้นดี ใครคิดว่าเจ้าของดีมากครับยกมือขึ้นดีมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 67นะครับ
รักษาไปหา
แม่ ก็เห็นเฮ็ดดีนะผู้ใหญ่บ้านทุกเที่ยก็ว่าเจ้าของดีมากเลยก็ว่าย่องเจ้าของเนี่ย เอาหลายคนนะหัวหน้า
ด้านที่หนึ่งจบไปแล้วนะครับ ด้านที่หนึ่งนะครับ เป็นยังไงง่ายบ่ มวน ก็ความสุขของคนในหมู่บ้านวัดของคนในหมู่บ้านนะครับ จะเบิ้งนะครับว่าซื้อบ้านสำราญคนที่มีความสุขคือจังซื้อบ้านบอนะครับ ต่อมาครับด้านที่สองนะครับ ด้านที่สองก็มีอยู่3ข้อเหมือนกันครับ ด้านที่สองนะครับ อันนี้ประมาณนะครับสรุปโดยประมาณ นะครับ 2.1 2.2 3 ด้านที่สองถามเรื่องเศรษฐกิจชุมชนนะครับ ถามว่าอาชีพของตัวเองคิดว่าอาชีพที่ทำอยู่มีความมั่นคงหรือไม่ ใครคิดว่าอาชีพตัวเองไม่มีความมั่นคงเลยอยู่ในระดับแย่มากยกมือขึ้นครับ ใครคิดว่าอยู่ในระดับแย่ครับ ใครคิดว่าระดับปานกลางครับระดับปานกลางในอาชีพที่ตัวเองทำนี่บอกใครคิดว่าอยู่ในระดับดีครับ อาชีพที่ทำในระดับดีมีกี่คนยกมือสูงครับดี 1 2 3 4 5 6 7 8
อันทั้งหนามันหมายก็วางไหนดีมากสิคือว่ายกน้ำมู
2 23ใครคิดว่าระดับดีมากครับ ดังนั้นข้อนี้เอาใส่อยู่ที่ประมาณ4นะครับ4
แย่หลาย
ปานกลาง
เมื่อถามถึงเรื่องอาชีพมีความมั่นคงแล้วถามว่ารายได้ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ รายได้ ก็ตอบตามความเป็นจริงตามความรู้สึกของพวกเรานะครับตอบ ใครคิดว่ารายได้อยู่ระดับแย่มากครับ แย่มาก1 2 3 4มีอยู่4คน4คน ใครคิดว่าระดับแย่มากแย่ครับแย่เฉยๆแย่เฉยๆ1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13นะครับ ใครคิดว่าอยู่ระดับพอดีปานกลางปานกลางครับปานกลาง1 2 3 4ใครคิดว่าอยู่ในระดับรายได้อยู่ในระดับดีครับพี่บอ ระดับดีมากพี่บอ
ปานกลางแต่ว่าแย่แย่บัดนี้เอาอันที่แย่ก็ไปปรับปรุงแต่ว่าจากที่เจ้าของบ่เคยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดซั่นซะบัด จากได้หยังใส่หยังหลายก็ไปลดละ
ก็ดีแย่ไปก่อนนะ
แย่
หัวได้ใจ
คราวนี้ถามเรื่องเศรษฐกิจภายในหมู่บ้านนะครับ เศรษฐกิจภายในหมู่บ้านของเรานะเอาเฉพาะในหมู่บ้านของเรานะเอาเฉพาะในหมู่บ้าน คิดว่าเศรษฐกิจภายในหมู่บ้านของเราเป็นอย่างไรนะครับใครคิดว่าเศรษฐกิจภายในหมู่บ้านของเราอยู่ในระดับแย่มากยกมือขึ้นครับเศรษฐกิจในหมู่บ้านของเราในระดับแย่มากมีไหม ใครคิดว่าอยู่ในระดับแย่ครับ ยกมือ ใครอยู่ในคิดว่าระดับพอดีครับปานกลาง เศรษฐกิจหมู่บ้าน1 2 3 4 5 6 7 8ใครคิดว่าเศรษฐกิจที่วัดอยู่ในระดับดีครับ
ขาย
ดี
งัวได้อยู่ได้อเลี้ยงงัวหลายอยู่
ใครคิดว่าเศรษฐกิจหมู่บ้านเราในระดับดีมากนี่บอดีมากดีมากนี่บอ
ก็บ่มีดอก มากบ่มีดอก
อยากได้หลายแต่ว่าขายบ่ได้แหม
บ่ดีจังได๋รถกับเขามาเรียนใส่ตรวจ
นั่นล่ะเขาเลยว่ามันสอบคล่องนะ
เงินมาแต่ไสซื้อนี่
คันว่าบ่มีรายได้เอาหยังไปจ่ายซั่นเด้
เออ ซื้อ
คันว่าเป็นหนี้ธ.ก.
ไปวัดพุ่นน่ะแยกพุ่นน่ะ
ส. ถ้าเจ้าบ่ใช้หนี้คือเจ้าก็กู้ได้จังซี่แหมเขาก็วิเคราะห์ออกมาจั่งซั้นเด้
เขาให้ย่านจะบ่ได้กู้
ก็พอไปได้นะ ว่าแย่มาก
มีแต่เฮาเอาหยังมาสิ
ต่อมาครับด้านที่3นะครับเป็นเรื่องของครัวเรือนอบอุ่นนะครับ ถามเรื่องของคนภายในครัวเรือนครัวเรือนใครครัวเรือนมันนะครับอย่าหลอกกัน อย่าเห็นงูยกก็ยกน้ำเขานะครับ ข้อ 3.1 นะครับถามในเรื่องว่าความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์ที่ดีของคนในครัวเรือนนี่ดีหรือเปล่า ตื่นบ้านหรอดากันโลดบอตื่นบ้านกับผิดกันโลดบอนะครับ
บ่มีดอกค่ะ
ถามว่าความสัมพันธ์ของคนในครัวเรือนของเราเนี่ย เป็นยังไงใครคิดว่าความสัมพันธ์ครัวเรือนเท่านี้ระดับแย่ครับความสัมพันธ์ ใครคิดว่าระดับปานกลางยกมือขึ้นครับปานกลาง
อันนี้ละสิได้ดีมากอันนี้
ใครคิดว่าระดับดีครับยกมือขึ้นดี เอายกมือลงคนนี้คิดว่าดีมากยกมือขึ้น
บ่ดีมากคือ
ดีมาก 1 2 3 4นะครับมี4คนนะครับ
นี่ผู้ข่าวก็รับทั้งเด็กนะ
ต่อมาครับถามในเรื่องของการเลี้ยงดูเด็กหรือการเลี้ยงดูลูกหลานในครัวเรือนของเรานะครับ ผู้ใดถ้าบ่มีลูกบ่มีหลานนะครับก็คิดว่าถ้ามีลูกมีหลานนี่จะเลี้ยงดูลูกหลาน ได้เป็นยังไงนะครับ ได้ดีบ่ใครคิดว่าเจ้าของเลี้ยงดูลูกหลานแบบแย่มากเลยครับมีบ่ ใครคิดว่าเลี้ยงดูแบบแย่ครับมีบ่หากินเองบุฟเฟ่ ใครคิดว่าแบบปานกลางครับปานกลางเลี้ยงดูลูกหลานแบบปานกลางมีหนึ่งคนนะครับ ใครคิดว่าในระดับดีครับเลี้ยงลูกหลานในระดับดี ใครคิดว่าในระดับดีมากยกมือขึ้นดีมากดีมากดีมากยกสูง1 2 3 4อันนี้ยกบ่
แสดงว่า
ดี บอ
แสดงว่าฟังโจทย์บ่เข้าใจอยู่นี่เป็นแม่บ่ดีสิเลี้ยงลูกบ่ดี
เอาดีเนี่ย
ต้องเลี้ยงลูกดีมาก
ดี
นั่นล่ะแต่ว่าเวลายกบ่ถือก็บ่ถือคำตอบ
บ่อยากดีมากปานใดนะเจ้าของบ่ยอมรับนะ เลี้ยงบ่ดี
แสดงว่าเจ้าของเลี้ยงลูกบ่ดีตัว
บ่ดีมากบ่
ต่อมาครับ ถามในเรื่องของผู้สูงอายุนะครับการดูแลผู้สูงอายุในแต่ละครัวเรือน ถ้า
บ่ได้เนาะ
ใค
เพราะว่าสิบ่ดีมาก
รมีผู้สูงอายุในครัวเรือนคิดว่าเราเลี้ยงดูผู้สูงอายุหรือดูแลผู้สูงอายุเป็นยังไงนะครับหรือถ้าใครไม่มีผู้สูงอายุในครัวเรือนก็คิดว่าถ้ามีผู้สูงอายุในครัวเรือนเราเนี่ยจะดูแลเป็นยังไงดูแลดีหรือเปล่านะครับใครคิดว่าดูแลผู้สูงอายุในระดับแย่มากยกมือนะครับมีบอ ใครคิดว่าในระดับแย่ยกมือ ใครคิดว่าระดับปานกลางครับปานกลางมีบอ ระดับดีมีบอดูแลระดับดี ระดับดีมากมีกี่คนระดับดีมากครับเอาดีมากยกมือขึ้นสูงให้นับก่อน1 2 3 4 5 6 7
ก็ยังว่าให้สมมุติ
ถามว่าบ่มีผู้เฒ่าก็สร้างแต่ว่าในใจของคันมีผู้เฒ่าสิเลี้ยงได้ดีบ่ดีมากบ่ก็ฟังโจทย์ให้มันแตกแน่เนาะ
โลกเล็กโลกเล็ก
ถ้า